สวัสดีครับ วันนี้นะครับ น้องภูมิอยู่ที่อนันตาริเวอร์ฮิลส์รีสอร์ทกาญจนบุรีนะครับโอ้โหดูดิวิวข้างหลังแบบสวยมากเลยอ่ะมีหมอกอยู่บนเขาด้วยนะครับ น้องภูมินอนห้องไหนเมื่อคืนอ่ะ นอนตรงไหน
ไหนนอนตรงไหนบอก
ห้องไหนเมื่อคืนนอนห้องไหน โอ้ยไม่ใช่แล้วมั้ง <laughs> นี่นะครับ ข้างหลังก็เป็นวิวแพนะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางน้ำนะครับ นี่นะครับ เป็นแพกลางเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยวน้องภูมินะครับ จะพาทุกคนนะครับ ไปดูปลานะครับ เพราะว่าที่นี่มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับ ใช่ไหม ไปพาเพื่อนไปดูเลย โอ้โหมีปลาแล้วมีปลาแล้วครับ นี่โอ้โห มีปลาคาร์ฟเยอะเลยนะครับ นี่คือปลานี่อยู่แบบ กับน้ำธรรมชาติเลยนะครับ แล้วเขาก็ทำออกซิเจนเป็นท่อน้ำอย่างนี้ให้นะครับ ในรีสอร์ทนี่จะมีหลายจุดนะครับ ตรงนี้เป็นจุดแรกที่น้องภูมิมาเจอนะ ก็เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันด้วยนะครับ โอ้โหปลาโคตรเยอะเลยอ่ะ นี่นะครับ โอ้โห น้องภูมิมาเจอเรือใหญ่ครับ เดี๋ยวลองไปดูเรือกันไหม นู่นเรือลำใหญ่นะครับ เรือลำยักษ์นะครับครับ โอ้ที่นี่มีเจ็ตสกีแบบเยอะมากเลยนะครับ โอ้ เฮ้ยนี่มีลำเล็กๆด้วยอ่ะ ลำเล็กๆแบบเด็กหน่อยนะ นี่ส่วนอันนี้ก็แบบลำใหญ่แบบของคนโตนะครับ โอ้เจ็ตสกีเช่า30 นาที 1,200 1 ชั่วโมง 2,400 บาท แล้วก็มีเรือคายักให้พายด้วยนะครับ โอ้มีเยอะมากเลยเรือคายักนี่สีสวย สีสวยมากเลย น้ำพุ น้ำพุโอ้โหน้ำพุ ตรงนี้น้ำพุก็มีปลาอีกแล้วนะครับ ปลาเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ปลาแน่นเลยอ่ะโอ้ตรงนู้นก็มีนะครับ โอ้โห ปลาแน่นเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้น้องภูมิมาถึงสวนน้ำเด็กนะครับ นี่นะครับ โอ้โห น่าเล่นมากเลยอ่ะ ดูมีสไลเดอร์เต็มเลยอ่ะ สีสวยมากเลยอ่ะ เอ้า น้ำล้นด้วยอ่ะ โอ้โห น้องภูมิเล่นไหม น้องภูมิเล่นไหมครับ เล่นตรงไหนครับ เอาละมาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปให้แม่ก่อน โอ้โห มีสไลเดอร์เต็มหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ น้องภูมิอยากเล่นไหม ชอบไหม
พ่อไหมบอกก่อน
ใช่ไหม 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 งงเลยครับ ตะลึงครับ ไป โอ้โห ดูดิเด็กๆ นี่ครับ ตรงนี้เป็นสไลเดอร์คู่นะครับ แข่งกันได้เลยนะครับ โอ้ยน่าเล่นมากเลย แต่ตอนนี้เช้าอยู่ยังหนาวนะครับ โอ้ แล้วข้างนอกนี่ก็เป็นสวนน้ำยักษ์เลยนะครับ สวนน้ำนะครับยังใหญ่เลยนะครับ โอ้โห อยู่กลางเขื่อนเลยนะครับ นี่ โอ้มีแทมโพลีนยักษ์ด้วยอ่ะดูดิ ตรงนู้นเป็นสไลเดอร์นะครับ โอ้สวยมากเลยอ่ะคลิปนี้นะครับน้องภูมิก็พามาเที่ยวที่อนันตาริเวอร์ฮิลส์รีสอร์ทนะครับนี่นะครับป้ายตามป้ายข้างหลังนี่เลยนะครับกดไลค์กดถูกใจให้น้องภูมิด้วยนะครับตอนนี้น้องภูมิสนใจสวนน้ำนะครับนี่นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo.